ทำความรู้จัก TBAT ข้อสอบใหม่ที่ต้องใช้ในคณะแพทย์มาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรที่น้องๆต้องรู้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แคทจาก TCASter นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้พี่แคทมาเล่าให้ฟังว่า TBAT คืออะไร น้องๆอาจจะเคยได้ยินเนาะว่าเอ๊ะ TBAT BMAT เหมือนกันไหมแตกต่างกันยังไง ต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าจริงๆแล้ว BMAT เนี่ยเป็นข้อสอบ part เก่าเนาะซึ่งถูกยกเลิกไปแล้วนะคะ และมี TBAT มาแทนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะว่าจริงๆแล้ว TBAT คืออะไรและใช้ยังไงบ้างเนาะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคค่ะ โดย TBAT นะคะเป็นข้อสอบที่ออกโดยศูนย์ทดสอบทางวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นคนออกข้อสอบนะทุกคน โดยตัว TBAT นะคะถูกพัฒนาขึ้นเพื่อมาใช้ในการยื่นรอบพอร์ตของคณะแพทย์นะคะ หรือหลักสูตรนานาชาติต่างๆเนาะน้องๆก็จะต้องมาสอบตัวนี้ก่อนแล้วก็เอาคะแนนตัวเนี้ยไปยื่นนั่นเอง และนอกจากคณะแพทย์นะคะ ก็ยังมีพวกสายวิทย์สุขภาพ หรือคณะวิทยาศาสตร์ที่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็อาจจะต้องใช้คะแนนตัว TBAT ตัวนี้ในการยื่นรอบพอร์ตเช่นเดียวกันค่ะ โดย TBAT นะคะแบ่งออกเป็น 3 วิชาคือฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ทั้งหมดจะออกสอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยระยะเวลาในการทำแต่ละวิชาเนี่ยก็คือ 60 นาทีนะทุกคน เริ่มที่ฟิสิกส์นะคะมีทั้งหมด 30 ข้อค่ะ และเคมีนะคะอยู่ที่ 55 ข้อค่ะ และชีวะก็อยู่ที่ 55 ข้อนั่นเองค่ะ โดยคะแนนเต็มนะคะจะอยู่ที่ 2,400 คะแนนค่ะ และตัวคะแนนนี้เนี่ยน้องๆสามารถเก็บไว้ใช้ได้ 2 ปีย้อนหลังนะคะ โดยค่าสมัครสอบ TBAT นะคะจะอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะ โดยการจัดสอบ TBAT นะคะเป็นการจัดสอบ 2 ครั้งต่อปีเป็นรอบกรกฎาคมและตุลานั่นเองค่ะ น้องๆคนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปเช็คข้อมูลได้นะคะ ว่าเราสนใจรอบสอบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้สมัครสอบทันนั่นเอง และทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ TBAT ที่น้องๆควรรู้เนาะสำหรับคนไหนที่อยากยื่นเข้าคณะแพทย์หรือวิทย์สุขภาพ วิทยาศาสตร์ต่างๆที่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็อย่าลืมมาลงสอบ TBAT เนาะเพื่อที่จะเอาคะแนนตัวนี้ไปยื่นในรอบพอร์ตนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวจะมีพี่ๆคอยมาตอบให้นะคะ และสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากฟังคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามที่ YouTube TCASter แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย